ก็สวัสดีทุกคนครับ ก็ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับ No Place Like Home กันเหมือนเคยนะครับ ก็เดี๋ยวเราคลิปนี้เราจะไปสำรวจดินแดนที่เราเพิ่งเปิดได้นะฮะไม่ใช่เปิดได้อะไรยังไง คือเพิ่ง ขุดไอ้ตรงที่มันเป็นกองขยะที่เป็นแก้วได้นะครับเราเพิ่งอัปเกรด คลิปที่แล้วนั่นแหละนะครับ ที่ได้อัปเกรดที่ขุดเราเป็นที่ขุด กระจกได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ไอ้ ดินแดนใหม่กันเลยด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วก็ไปตามหาพวก ผลไม้รากไม้ที่เรายังไม่ได้เจอนะครับ ก็เช่นส้มแล้วก็ ข้าวโพดนะครับ เป็นต้น มันน่าจะเจอในกองขยะพวกนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวไปหากันดูนะครับ มาแล้วครับนี่ ป่ามุดเหรอป่าต้นไม้อุ้ยเป็นเขาบอกเป็นป่าต้นไม้อะไรอย่างนี้ครับ แต่ไม่เห็นได้กองที่เป็นเศษแก้วเลยจะไปเป็นกองแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้พวกผลไม้ข้างล่างไม้นั่นไหม อุ้ยประตูนี้อยู่ข้างบนเลยครับ แล้วก็อีกอย่างคือไอ้แบบที่เราไปเจอเมื่อตอนนู้นคือผมยังไม่ได้เคลียร์เลย <laughs> คือเปิดแบบใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ คือหาของมาทำอัปเกรดตัวละครเราก่อน แล้วของเราไปเคลียร์นะครับ มันจะได้เร็วกว่ากัน เฮ้ยเดี๋ยวนี้คนอยู่ไหนวะเนี่ย ทีนี้น่าจะมีคนครับ ไปฝั่งไหนก่อนดี ตรงนู้นไม่เห็นอะไรเลย เอาเป็นว่าผมขอไปทางซ้ายก่อนดีกว่านะครับ ก็กองขยะก็มีเหมือนเดิมนะฮะ จะมีไอ้พวกนี้เจือปนอยู่ด้วยก็ ธรรมดา ส่วนมากจะเป็นกองขยะธรรมดามากกว่านะครับ นี่ดูดมาให้หมดครับ อุ้ยนี่มีแหล่งน้ำด้วย ก็หลังจากที่ผมได้อัปเกรดฟาร์มผมนี่บอกเลยว่าสะดวกสบายขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับ <laughs> นี่ เคลียร์ไปฮะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยแหลกเยอะเยอะเยอะ อุ้ยเดี๋ยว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  มาถึง4ตัวแล้วฮะลุงวันนี้ว่า ดีเดี๋ยวตัวเดียวอ่ะ ก็ไม่ได้เอาของฮิวด้วยนะไม่ได้เอาอาหาร ไม่ได้เอาอาหารมาเลย ก็ช่างนะครับ เคลียร์ไปเดี๋ยวเคลียร์ทางก่อนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอบ้านนะครับ ใช่บ้านปะ ดูรอยให้เขาดิเฮ้ยไปไหน สถานที่อะไรแปลกๆนะครับ เฮ้ยมีคนอยู่ด้วยนี่ฮะไอคนที่ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่เลยแหละเฮ้ย โอ้แบบมีเครื่องปั่นไฟเลยด้วยอะไรด้วย <laughs> เดี๋ยวเก็บขยะเขาก่อน นะครับมันรกบ้านเขา สถานที่เขานะครับเคลียร์เขากันเคลียร์เขากัน นี่ไม่ต้องเคลียร์มีที่เดียวนะครับ กองขยะเริ่มเทิมเลย เฮ้ยเรารู้สึกว่าตรงนู้นจะเป็นคล้ายกับภูเขาหิมะนะภูเขาน้ำแข็งอะตรงนู้นนะเห็นไหม อุ้ย ไอตอนแรกตอนนี้ผมนึกว่าเป็นไอ อะไรอะ เป็น แก้วเอ้ยเป็นน้ำแข็งนะครับที่ไหนได้เป็นแก้ว <laughs> ตอนขุดครั้งแรกที่เขาต้องให้ไปอัปเกรดก่อนอะตอนแรกผมนึกว่าเป็นอะไรเรียกเป็นแก้ว ไม่ใช่เป็นน้ำแข็งพูดไปมาทำไมเนี่ย ก็คนนี้แหละนะครับที่เขาจะทำอันนั้นให้เรา ทำอะไร พวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ เดี๋ยวคุยกับเขาสักครู่ เขาได้ shop เขา shop เขาก่อน เอ้ายังไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์หรอ ยังนะครับยังไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ อันนี้เป็นบ้านของ ลามะนะครับ นี่ที่ทอผ้า ทอผ้านี่ใช้คนแกะใช่ไหมเราไม่มีแกะ นี่ครับอัปเกรดบ้านนกของเรา จะได้ใช้นั้นอัปเกรดไปเลยครับขี้เกียจรออุตส่าห์ขี้เกียจก็ไม่อีกนะครับอุตส่าห์ได้มาแล้วเนาะก็อัพไปเลย โอ้โหเวียสารมีใช้อะไรส้มวะ แล้วนี้อันนี้เป็นที่เครื่องทำเลยนะครับก็ไว้ก่อน คือเขาให้เราไปหาอะไรน่าจะไปหาเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำที่นี่แหละ เดี๋ยวไม่ใช่คนทำเฟอร์นิเจอร์หรอ คนนึกเป็นคนทำเฟอร์นิเจอร์โอ้ยเข้าใจผิดนะครับถ้าเป็นคนทำเฟอร์นิเจอร์นี่เขาก็น่าจะมีแบบของเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นี่แหละ แต่นี่เขาไม่มีอะไรเลยมีแค่บ้านลามะ กับไอ้เครื่องทำเลยนะครับ นี่ เก็บไม้นี้ก็ปลูกไปนะครับ ตรงนู้นน่าจะไม่มีทางไปหรอ ลงไปดูสินะครับ อย่ารอช้า เฮ้ยอะไรอะสีฟ้า เฮ้ยกลัวเหรอ เวทน้องกลัวนะครับ builder กลัวเหรอทำบ้านนะครับ เอ้ยเดี๋ยวไอ้บ้านเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าบ้านวัว อ๋อเอ้ยเดี๋ยวว่าบ้านเมื่อกี้ไม่ใช่บ้านลามานะ น่าเป็นบ้านวัวนะครับ ใช่ด้วยใช่ด้วยนี่ไง แต่เราต้องหาอะไรอะ ไปเรียนรู้อะเอ้ยผมลืมแบบข้าวสาลีเหรอ น่าจะใช่มั้ง นะครับเรามาตรงนี้ก่อนอะไร ใช่ไม้เหรออ๋อไม้นี่เราเพิ่งได้หนึ่งอัน อ๋อเดี๋ยวคุณพูดแล้วเอ๊ะในนี้มันน่าจะมีอะไรสักอย่างในนี้นะครับ คือแบบเขาจะให้เรามาก่อไฟตรงเนี้ย เราต้องไปหาไอ้ท่อนไม้มานะตอนนี้ผมมีแค่ท่อนเดียว กองไม้เรียกเป็นท่อนหรอกมีลูกกองไม้นะครับ ก็ทุกคนครับระหว่างผมเดินสำรวจมาเรื่อยๆผมก็มาเจอกับน้องวัวอีกแล้วแล้วก็ เฮ้ยตรงนั้นเป็นประตูไปอีกดินแดนหนึ่งนะครับมาประตูไปที่ไหนก็ได้นั่นแหละ เดี๋ยวมาดูประตูกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยลงไปดูน้องวัวกัน ไป แล้วก็มีบ้านหนึ่งหลังตรงนี้ด้วย บ้านหลังเล็กๆแต่เราอยู่ไม่ได้มันน่าจะอยู่ได้นะแบบมีเฮ้ย เอ้า อยู่ได้นะ เฮ้ยตกใจหมดนึกว่าเข้าไม่ได้อะตอนแรกนะครับ ก็เดินมากดเข้าเฉยๆเลย มีเตียงนอนให้ไหม ถ้ามีนี่ดีเลยผมจะนอนที่นี่เลยเพราะตอนนี้อยู่ตีหนึ่งแล้วผมยังไม่ได้กลับบ้านเลย รีเจนเลือดเราด้วย อ๋อไม่มีที่นอนเลย อันนี้ประตูไปที่ไหนก็ได้ใช่ปะ ไปได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นดินแดนน้ำแข็งนะครับเห็นเป็นประตูบนเกาะเป็นน้ำแข็งไง ก็เดี๋ยวเราค่อยไปกันนะครับก็สำรวจแผนที่นี้ก่อนนะอย่าเพิ่งรีบครับอย่าเพิ่งรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบได้ไปแน่นอนนะครับ <laughs> ตรงนี้เดินลงไปตรงนี้ดีกว่า เอาจริงนะผมอยากเอา ตามหาพวกไม้ไอ้ที่เป็นเศษไม้อะนะฮะ เอาไป ละลายน้ำแข็งตรงนั้นอยากรู้ว่าเป็นอะไร น่าจะเป็น quest หรือน่าจะเป็นของอะไรบางอย่างนะครับ กว่าจะหาเจอนี่บอกเลยว่านาน ดิมนี่อาจต้องข้ามไปไอ้ดินแดนน้ำแข็งเลยด้วยนะครับ ไอ้กล่องมาแล้วบ้านนี้เข้าได้ไหมว่าเข้าได้นะ ลองดูครับ ได้ครับได้ แล้วก็น้องวัวเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้ยังไม่มีบ้านให้เขาไง ไม่น่าจะมีเตียงเรืออยู่ตรงนี้หรอกมั้ง เตียงมีของครับ เศษไม้ไหม เอาไม่ใช่ เฮ้ยได้ไอศครีมนะครับเฮ้ยไปดินแดนน้ำแข็งน่าจะมีหิมะนะ มันก็มีแหละ เราน่าจะสามารถเก็บน้ำแข็งได้ด้วยนะครับ เอาไปทำไอศครีมอ่ะ ไอ้น้องหมูอ่ะ น้องหมูทำอะไรในบ้าน ไม่ได้เก็บฟาร์มหมูเลยเอายัดหมูไปได้ปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับเราค่อยมาตามหา เฮ้ยทุกคนครับทุกคนครับ เราเจอไซบอร์กตัวใหม่นะครับ นี่เห็นไหม ดินตรงนั้นอะ เราค่อยๆเดินเข้าไปได้ไหม อุ้ยอยู่แต่พื้นที่ไม่กว้างอะ <laughs> กลัวมันแบบ เดินเร็วหรืออะไรอย่างงี้ก็หลบไม่ได้ผมบอกเลยได้กลับบ้านเกิดแน่นอนไอ้บ้านเก่าแน่นอนครับ <laughs> แบบไม่ต้องกลับเองอะ โชะเอ้า ไม่ใช่เหรอ อุ้ยตกใจหมด โอเคนะมันเหมือนในพวกหุ่นยนต์ที่แบบทำร้ายเรานะครับแต่ที่ไหนไม่ใช่ เดี๋ยวเราคุยกับเขาดูนะครับ ตกใจหมดเมื่อกี้โอ้ย หุ่นอะไรไม่รู้นะครับ ก็ คุยกับเขาสิ เอ้าคุยเฉยๆเหรอ ไม่มีอะไรนะครับเขาไม่คุยกับเรา ก็บอกนู่นนั่นก็บอก แล้วมันจะมี quest ของเขาก็ได้แต่ยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่ขึ้นตอนนี้ ตกใจหมด ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจดินแดนน้ำแข็งกันดีกว่านะครับ คือผมหาเจ้าต้นไม้ที่มันเป็น ไม้ที่เอาไปเผากับน้ำแข็งยังไม่ครบนะครับขาด2ท่อนมันน่าจะอยู่อีกดินแดนหนึ่งนะครับก็แบบเดินหาดูว่าเข้าแล้วแถวนี้มันไม่มีกล่องให้ออก ก็ขุดมาเยอะแล้วแหละนะครับก็ไม่เจอนะครับขี้เกียจสำรวจตรงนี้ให้หมดก็ไปเลยดีกว่าครับไป มันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้นะครับดินแดนน้ำแข็งเรา เอาเดี๋ยว ดินแดนน้ำแข็งยังไงไม่มีน้ำแข็งอ่ะ วิอุตส่าห์ลุ้น ก็อย่างว่าครับแบบสภาพแวดล้อมมันไม่ดีอ่ะนะครับ <laughs> วิดูไงตรงนู้นมีครับตรงนู้นมีน้ำแข็ง แล้วก็เจอบ้านด้วยนะครับเอ้ย เจอไม้ไหมเจอท่อนไม้ไหม ไม่แน่อาจจะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้นะครับแต่เราต้องเคลียร์กองขยะนี้ก่อนไม่รู้เหมือนกันว่าเจอไหม ก็ไหนเจอนะขี้เกียจนะได้แล้วครับ 5 อันรีกันเดียวเราก็จะพอน้ำแข็งได้แล้วนะครับ ก็วัด เราไปตามหากันต่อนะครับ อุ้ยมีบ้านด้วยเดี๋ยวเราไปสำรวจบ้านหลังนี้ดีกว่าคือจะมีเตียงให้นอนนะครับคืนนี้ผม ยังไม่ได้นอนมา1คืนแล้วมั้ง นะครับ1 คืนเต็ม <laughs> ไปครับเปิดทางไปบ้านหลังนั้นกันดู ก็แถวนี้เริ่มมีบ้านคนแล้วนะครับแต่ไม่มีคนอยู่เท่านั้นแหละ ไม่มีใครอยู่เลยนะครับ มีใครอยู่ไหม น่าจะไม่มีใครอยู่แล้วเงียบเกิน ไม่มีเตียงนอนนะครับเฮ้ยพอไม้ตัวนี้เป็น ท่อนไม้ เอ้า ไม่มีอะไรเลย แล้วมีกล่องเพื่ออะไรครับ <laughs> โอ้ยพอนายเอ้าไม่เปิดไม่ได้ อ๋อได้แล้วครับ ถือว่าเกมมันชักนะนี่ เราได้ท่อนไม้ครบแล้วครับ8ท่อนอุ้ยได้เยอะเกิน อุ้ย อ๋อเป็นของตกแต่งเฉยๆนะครับเมื่อกี้แต่เรายังไม่รู้ว่าจะไปหากับใครตอนนั้น เป็นของตกแต่งพวกนี้เรายังไม่เจอคนที่ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอ้าวเป็น dungeon นะครับ ทางเข้า dungeon ไม่รู้จะมีอะไรข้างใต้นั้น แล้วผมสังเกตอะไรสีม่วงอ่ะนู่นๆดูไหมเห็นไหมนะครับ อะไรอ่ะ เอ้ยอ่ะ ยิ่งอยู่ไปเรื่อยยิ่ง มีอะไรแปลกหูแปลกตาไปเรื่อยนะครับสีม่วงนี้ ไปดูดิ เอา เจอบ้านใครเอ่ย ใครอยู่ไหม เปิดอีกแล้ว เอาเปิดไหนเนี่ย โจ้โจ้ เอาเปิดแล้วเปิดแล้วไม่เปิดอะ อะไรครับเนี่ย <laughs> ไม่เปิดให้ก็ไม่เข้าครับ ไม่เข้าก็ได้ ก็ทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาถึงยัง ไอ้ตรงน้ำแข็งที่เรา จะเผาแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ เอา ละลายเราได้อะไร นี่สร้างไปสิครับรออะไร ผมว่าไอ้ตรงเนี้ย ผมว่าถ้าผมเดานะมันจะเป็นเหมือนไอ้ฟาร์มสุนัขจิ้งจอก อีกตรงที่แบบคุณลุงฟาร์มคุณลุงฟาร์มดอกไม้นะครับนั่นแหละ ก็ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงบ้านแล้วใช่ไหมครับก็ปลูกด้วยนั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ข้าวเราก็โตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมเก็บนะครับใน ว้าวทั้งข้าวแล้วก็หัวนู่นนี่นั่นแหละนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวผมจะไปทำฟาร์มวัวก่อนไปเรียนรู้ฟาร์มวัวนะครับแล้วก็จะลากวัวมา มีที่ผมเจอน่าจะ2ตัวมั้งนะครับ ก็จะได้ทำไอ้ นั่นวัว อะไรเขาเรียกว่าอะไร รีดนมวัวนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีเครื่องรีดไหม <laughs> นั่นแหละที่มันเป็นปัญหาตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ จะไปเรียนรู้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะครับที่ดินแดนกระจกนะครับผมเรียกงั้นเลยดีกว่า ก็ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงอย่าง บ้านที่เราจะมาเรียนรู้ฟาร์มวัวนะครับ ก็ช็อปไป กดมาเรียบร้อย เรียนรู้กับเขานี่ได้มาแล้วฟาร์มวัว แล้วก็ที่นี่อะไรขายกระจกนะครับกับ เศษเหล็ก มีอะไร เป็นอะไรก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็พูดไป แล้วก็หมดแล้วต้นที่เราปลูกไว้เนี่ยครับโตแล้ว ก็เราอยู่บ้านหลายวันนะครับเพิ่งมาก็เลยแบบ โตเร็วๆนะครับ ไปครับทำการคราฟกันเลย แล้วฟาร์มลามานี่น่าจะไม่มีนะครับ มันน่าจะเขาเรียกว่าอะไร มันน่าจะมีแค่ฟาร์มเดียว <laughs> มันแบบพิเศษนะครับก็เลยจะมีฟาร์มเดียว เอาไว้ไหนดีเอ่ย ไว้แถวนี้เลยกันนะครับก็ฟาร์มไก่เรา ค่อยอัพเป็นเวล3เอาดีกว่านะใช้15ตัวก็เหลือเพื่อแล้วเหลือเฟือแล้ว ก็หันหน้าไปทางไหนดีอ่ะ มันจะกีดไอ้ตรงนั้นหรอ อ่ะเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ยลีลากันจริงนะครับ ก็ไม่รู้ผมวางถูกทางไหมก็วางทางนี้ก็ไปอย่างนี้แหละนะครับ ก็ที่เหลือก็ไปตามน้องวัวไปนะครับไปก่อน เดินค่อยไกลแล้ว แล้วก็ทุกคนครับผมลืมไปว่าผมสร้างไอ้ ฟาร์มไอ้ตัวนั้นไว้ไม่ใช่หรอ เอา สร้างไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราค่อยลากวัว ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่อะไรต่อย โอ้ยต้นโอ๊กไอ้ตัวนี้มาปลูกอีกนะครับ มันเป็นอะไรอ่ะ ก็เสร็จ quest เอ้า เปลี่ยนอะไรครับ เป็นบ้านหมูหรือบ้านอะไร ไอ้ที่บ้านหมูไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่รู้นะว่าเป็นบ้านของอะไรนะครับเป็นที่อยู่ของใครนี่จะเป็นตัวที่มันทำเขื่อนเขาเรียกว่าตัวอะไร ไม่รู้นะครับสรุปเราลากวัวไปดีกว่านะครับวัวก็ใช้เข้า วัวตัวน้อยนะครับ ไป ไม่ตั้งชื่อขี้เกียจ แล้วก็อีกหนึ่งตัวอยู่ฝั่งนี้ใช่ปะ ไปครับไปอยู่ฟาร์มเราไปฟาร์มไปเลย นั่นแหละ <laughs> สร้างบ้านให้อยู่แล้วก็อยู่บ้านไป แล้วก็ทุกคนครับตอนนี้น้องวัวเราก็มาที่ฟาร์มเอ้าเฮ้ย วัวเราไม่ต้องไอ้นี่ครับไม่ต้องรีดนมคือเราได้เป็นขวดแบบนี้ไปเลยนะครับ ก็แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เอ้าเดี๋ยว ลากมาสองตัวไม่ใช่หรืออีกตัวหนึ่งไปไหนอะ เอา เฮ้ย วัววาร์ปได้เหรอ อีกตัวหนึ่งไปไหน เอ้าผมก็ลากมาอยู่นะ หรือมันอาจจะมาทีหลังก็ได้นะครับไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็เป็นว่าคลิปนี้เราก็ได้ไปสำรวจ map ใหม่แล้วใช่ไหมครับก็ map กระจกเอ้ยนี่มาพอดี เพิ่งมานะเขาเพิ่งมาใส่จริงอุ้ย แต่ใช้อาหารเยอะนะครับ ก็สรุปก็แค่นั้นแหละนะครับเดี๋ยวเราค่อยทำให้เขาทีหลัง <laughs> ก็สรุปแล้วก็คลิปนี้เราก็ได้ไปสำรวจ map ใหม่นะครับที่เราได้ไปเปิดมาก็เป็นดินแดนกระจกผมขอเรียกว่านั้นได้ดีกว่าเพราะทางเปิดมันเป็นกระจกนะครับ ก็มีกระจกนี่นั่นเยอะแล้วก็เป็นอีกดินแดนหนึ่งก็คือดินแดนน้ำแข็งนะครับก็ ไปลองไปสุดไหมดินแดนน้ำแข็ง ไม่สุดนะครับก็มันจะมีอีกดินแดนหนึ่ง แล้วก็จะมีเหมือนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ด้วยนะครับที่จะให้เราไปสำรวจแต่ตรงนั้นผมไม่รู้กันว่าประตูมันตรงไหนนะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไว้มาสำรวจกันในคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับก็ เราไว้มาผจญภัยกันต่อนะครับคลิปนี้ผมขอลาไปเท่านี้ดีกว่านะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ